You know you've got that.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Traveling with Science
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราครับ
ค่ะวันนี้นะคะ เราสามคนก็ยังคงอยู่ที่สวนน้ำ Cartoon Network Amazone ค่ะ
ใช่ครับ
ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แพมกับท็อปก็ได้เล่นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวสนุกสนานมากในโซนอะไรนะคะ
The Omniverse ครับ
อืมค่ะ ส่วนน้องปังย่านะคะ ยังเล่นไม่ได้ก็เลยต้องนั่งรอเล่นน้ำอยู่ข้างล่าง
น่า น่าจบจาน
เออวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในอีกโซนหนึ่งซึ่งเป็นโซนที่เด็กเล่นได้
ใช่เลย
อ่าแต่ว่าอยากจะถามน้องท็อปว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยชอบเครื่องเล่นอะไรมากที่สุด
โอ้โห บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เครื่องเล่นแรกเลยก็คือ The Omnitrix
โอ
อื้อหื
้
อ
สุดยอดจริงๆ
ลงมานี่คือแบบงงมากนี่อยู่ดาวอะไร
คือมันมันมันเร็วมากเนาะ เราก็แบบว่าหายใจกันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนพี่แพมเนี่ยชอบที่เป็นสไลเดอร์ลงมานะคะ
โอ
สี่คนได้แข่งกันด้วย
้
ปรากฏว่าใครชนะ
ท็อปชนะ
พี่แพ้แต่ว่าก็ยังชอบอยู่นะ ก็น่ากลัวดีค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเครื่องเล่นที่ปังย่าเล่นได้ แต่ว่าก็ลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ว่าปังย่าจะกล้าเล่นหรือเปล่า โอเคไหม
โอเคเลยพี่แพม
งั้นถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นในวันนี้กันเลยค่ะ
ไปกันเลยเย้ปัญญาไปเลย
ไปเลย อืม เป็นไงน้องท็อปเครื่องเล่น ตื่นตาตื่นใจไหม
ตื่นตาตื่นใจ ตอนนี้อยากตื่นมากเลย
<laughs> อันนี้นะเป็นโซนที่สามนะคะ เป็น Adventure Zone
ใช่แล้วครับ
ก็คืออย่างที่บอกค่ะ เด็กๆเล่นได้เป็นโซนของครอบครัว
ใช่ครับ
ท็อปพร้อมไหม
พร้อมสิพี่แพม
ปังแง่ล่ะ อ้าว แต่พี่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม โอเคไหม เดี๋ยวไปกันเลย
พร้อมไหม พร้อมค่ะ
<laughs>
Pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I.